ตายเปล่าวะ
ไม่ตาย
ลองดูดิ
เมื่อกี้มันลุก
เอา
ป๊อปเอามา เฮ้ยมันลุกไม่ได้อ่ะ กัดเปล่าบ๊อบดูดีๆนะ จับคอจับคอ ไงลูก
ท
วิชีมัน
ี กัดหรอก ไป
ลองอุ้มขึ้นรถไหม ยังฉี่ไม่หายเลย เรารถชนแน่เลยมันอยู่ตรงนี้อ่ะ ไปขึ้นรถก่อนปะ ก็เมื่อกี้เห็นมันลุกแล้วมัน อ้าวออกมาจากกรงได้ไงอ่ะลูก รอดออกมาจากกรงทำไม เอาก็รอดเข้ากรงก่อนดิ